ได้ซิมบ่
SunitJo Travel Channel ครับ YouTube ครับนี่ฮะบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะวันนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของท่าน แม่ตะเคียนโสระพีนะครับแห่งบ้านกกอกนะฮะวิวสวยๆตรงนี้ครับ แดดแรงๆวันนี้นะนะครับ ดูผู้คนเดินเที่ยวตลาดบ้านตลาดน้อยบ้านกกอกนะฮะนะครับ นี่ครับบ๊ายบายนะฮะมิสยูนิเวิร์สนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ มีอะไรขายบ้างครับที่นี่
มีหลายอย่างค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มี เหมือนเดิมค่ะ มีข้าวเม่าแบบคลุกแบบไม่คลุกมีถั่วต้ม
เหมือนเดิม
มี กระบอก แล้วก็มีกล้วยสวยๆค่ะ
อ๋อ กล้วยสวยๆด้านนี้นะอ๋อมีกล้วยด้วยนะ โอ้นี่ผักสดๆผักขยงผักสดๆอืมนี่ขายดีนะกล้วยขายดีนะครับ
ผักขยง ผักพาย ผักบุ้งค่ะ
ให้ไปไหนล่ะ ถือไปส่ง
อ่านี่กล้วยหอมนะกล้วยหอมโอ้โหนี่บีเบลเลอร์เบล่าเลยกล้วยหอมหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีเก้าสิบบาทนะ ใหญ่มากนะดูมือคนนี่มือคนใหญ่กว่ามือนะโอ้โหร้อยหนึ่งคุ้มนะ อ่านี่จะไปซื้อ ในเซเว่นเนี่ยลูกหนึ่งหลายตังค์นะนะครับขายกันไม่ลูกเลย
ประมาณ แปดถึงสิบต่อลูก
ฮะ
ลูกละประมาณแปดถึงสิบต่อลูกที่เซเว่น
โอ้นี่อันนี้มากกว่านี่สองสี่หก
ไม่อันนี้จะประมาณสิบเก้ายี่สิบขึ้นไป
แปดสิบ สิบสอง สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบลูกเนาะเนี่ยใหญ่มาก
อันที่ใหญ่มากๆยี่สิบสองยี่สิบสามก็เราไปหมดแล้ว
ใช่ อาจจะเปรียบเทียบผมเห็นบรรดามากเรื่องกล้วยเหลือเกินนะนะครับนี่เทียบเทียบดูนี่ดูดิมันคนละขนาดกันนี่ไอ้ที่ขายสองร้อยมันหวีใหญ่จริงๆเนาะ หวีใหญ่โตมโหฬารนะบางทีไซส์มันไม่เหมือนกันนะฮะ นี่ อันนี้ครับหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ตลาดกกอกตลาดน้อยนะฮะบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะมาดูกันนะครับ นี่ อ่าตรงนี้มีส้มตำด้วย
มีค่ะ
อ้าวผมนึกว่ามีแต่ร้านปลาถอนอย่าลองนี่มันตรงนี้มีด้วยเอามาดูหน่อย พูดไปแต่แซ่บแท้ นี่ยั่วๆจ้าโอ้โห ส้มตำกกอกครกเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเหมือนกันราคาเท่ากับร้านยายรองปลาถอนนะ
ค่ะ
วันนี้ไม่อยู่ไม่มาไม่ทราบไปไหนนะฮะ
ป้าถอนไม่รู้ไปไหนค่ะ เมื่อวานแกฝากซื้อปลาร้า
อ๋อวันสมัครซื้อปลาร้า
แกบอกเอาไปไว้ในตู้เลย
อืม
บอกป้าจะไปธุระ
อ๋อ โอ้ยี่สิบบาทเนาะ
ค่ะ
เอาผมผมเอาเอาเอาถุงนึงนี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเดินไปส่งแอดเลยแอดเดิน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งเนาะ
ค่ะ
น้ำลายแตก <laughs> น้ำลายแตกไม่ได้ไม่เป้าแตก
เดี๋ยวเดินไปส่งนะคะแอด
<laughs> เอาแล้วผมผมผมอยากดูวิธีการตำ
อ
ตำให้ดูหน่อ๋ย
อ
ตำให้ยั่วๆให้เพื่อนๆได้ชมกันทางบ้าน
ส้มตำยั่วๆนะคะ
ส้มตำกกอกนะฮะ อ่าพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยใส่อะไรบ้าง
อันนี้อันนี้ห้ามดูนะคะ สูตรใครสูตรมัน
อ่า อ๋อนั่นมีสูตรด้วยเหรอ <laughs> อ๋อ
ค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
ผงนัวผงนัว
เนี่ยมา
ใส่ใส่ใส่ลายแซบลายหัวรบหัวหล่อน
จ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ครับ
มันไม่หล่อนหรอกค่ะ
เหรอ
ค่ะแนวของมัน
นี
ใส่มะเขือ่เทศนะคะ
อันนี้ของใคร มีมีเจ้าของอยู่บ่
อันไหนคะ
ของเนี่ย
ของพี่ค่ะของพี่แอดเลย
ของผม กินตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้เลยเหรอคะ
อ่าไม่มี
แอดกินคนเดียวเหรอคะ
คนเดียว ไม่
ถ้านั่งกินนี้เลี้ยงโค้กขวดหนึ่ง
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลปอกปอกหน่อไม้ให้แอดเขา
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ อุ้ยหน่อไม้
กินหน่อย
หน่อไม้ไม่เอาหรอก
หน่อไม้อ่ะ
ไม่เอาไม้ไม่เอา
เพื่อนกินบ่ได้ดอกเพื่อนปวดขา
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
กินได
รู้ดีจริงๆนะเจ๊นี่
้
ไม่รู้ได้ยังไงรู้จักตั้งนานหายไม่ถามหา
เอ้ยน่าจะเป็นหูนะเจ้านี่เนาะ นี่ครับ
ใส่ปลาร้าแล้วนะคะ
ปลาด้วย
ติดตามตลอดเนาะ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
กลัวแอดไม่อิ่ม
เออเอาพอได้ซิมเอาพอได้ซิม
กลัวแอดไม่อิ่ม
พอแล้วพอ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  ไม่ได้กินให้อิ่มผมกินให้หายอยาก เอากินเขาเขากินอิ่มอิ่มด้วยเหรอของพวกนี้
กินอิ่มค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ ผมกินให้แค่ให้หายอยาก อ๋อแล้ว
ชิมเลยค่ะแอด
แล้วทำไมไม่มีไอเนี่ยอะไรนะ
อันไหนคะ
ไอกระถินน่ะ
กระถินไม่มีค่ะ
อุ้ยกระถินไม่มี
มันยังไม่แก่ไหมค่ะ
อันนี้ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
ไม่ต้องชิมหรอก ได้แล้ว
เดี๋ยวแอดน้ำลายหกเลย
อืมน้ำลายหกน้ำลายหกสามหยดนะ
กินกับ ผักขะไหมแอดชะอม
ชะอมเหรอ
ค่ะ
แล้วปากจะเหม็นไหมล่ะ
โอ้ยแอดก็ไม่ต้องพูด
<laughs>
อร่อยนะแอดกินกับชะอมอ่ะ
มีผักอะไรบ้าง ได้ได้ได้
เอาชะอมมาพี่
ผักขาผักขา โอ้แหนมคุณนี่ยังไม่ได้ วันนี้คนน้อยเหรอ เอาไงดีเนี่ยแหนมนะฮะ
จ้า
อ่าร้านเปิ้ลตะกแตนนะปลาส้มหนังวัวเนี่ยฮะนี่เบอร์โทรนะครับ
จ้า ตะกแตนต้องเขียนอีก
ตะกแตนยังไม่ได้ทอดวันนี้หูแหนมน่ากินมาก
คนเยอะ
ส้มปลานะส้มปลานะฮะ
รอเพิ่นละไปอยู่ติ
นี่ น่ากินไหม นี่ครับ ส้มปลาส้มปลานี่ ส้มไข่ปลาก็มี โอ้น่ากินมาก
ๆเมจิกเพิ่นเอาไว้ใส่วะตอนเจ้าเมจิกไว้ใส่
ส้มไข่ปลาปลาส้ม อ่ะเดี๋ยวไปชิมส้มตำเขาหน่อย
มาชิมส้มตำค่ะชิมส้มตำ
อ่าส้มตำเนาะ
ตำส้มตำ
ตำส้มตำยี่สิบยี่สิบ
กินยั่วๆเลย
อือหือ ส้มตำกกอก
เพราะว่ามันกว้างอยู่นี่แล้ว
ฮะมีมีมีหนอนเขียวด้วยมีอีเมจอไดด้วยอุ้ยอีเมจอได <laughs> นี่ครับ ชิมชิมชิม
เจ้าว่ากล้วยตื้นได้แล้วคือผมแบบเจ้าได้ชุกจนนี่แหละมาขายเลยคือนั่นน่ะ
อืม
ที่ทางนะบ่
เออ
ก็ยังไม่ได้เบิ่งอยู่
ความมันตึงเถอะเด้อ
ได้ขาย กล้วยสองคือที่มันมี
อืม
ป้าก็กินมันจะแซ่บเทบัดที่นี่
แซ่บแซ่บอร่อย
กินเสร็จแล้วเราจะพาไปชมที่ใหม่ ที่เขาทำเห็นไหมเหมือนเขาอุตส่าห์ทำ
มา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 เดี๋ยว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 ถ่ายให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เออ
อืมที่นี่แน่ นั่นน่ะเห็นหรือเปล่า
อะไร
มีเอฟมีไอ้เนี่ยเขาห้องยังก็ ยูทูบ นั่นลงไปแล้วคนแรกเขาเพิ่งทำสะพานไต่ลงไปที่ปล่อยปลาที่ชมวิวทะลุไปหาภูเขาและทุ่งนา
อืม จริงเหรอ
กินเสร็จแล้วไอ้ลงไปเลยไอ้จะอยากมาทุกวัน
เดี๋ยวพาผมไปชมหน่อยนะ
หนูพาไปแล้วคนนึงเป็นผู้หญิงที่สวยมากเลยทำไอ้นี่แหละทำเหมือนพี่นี่แหละเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
อืมอืมเห็นแล้วเห็นแล้ว อืมเดี๋ยวพาชมได้
อะไรเขานั่งเหลาตอกอยู่นู่น
นี่แหล่งท่องเที่ยวใหม่เมื่อกี้ไม่กินส้มตำหน่อย
แหล่งท่องเที่ยวตรงไหนครับ
นี่แหละลงเที่ยวใหม่ลงไปเนี่ย
เฮ้ย นี่มากินส้มตำก่อน
เขาสิลงไปก่อนเจ้า
ไม่ลงเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ครับผม
นี่ช้อนช้อน
วันนั้นผมลงแล้วตั้งแต่หลังบ้าน
ฮัลโหลแม่น้อย
ไปดูกันจากต่อข้ามนี่ข้ามไปทุ่งนาก็ได้
ลองแล้ว
บ่โทษจริงเด็ดโทรหาแม่หน่อยแม่หน่อยบ่รับ
เร็ว
พี่โจทำอะไรครับ
มากินส้มตำ
กินตำบักฮง
เออลูกโทรหาแม่ที่ละสองเทียสองเทียบ่รับสาย
อืม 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 อืม
บ่
อร่อยไหมพี่โจเผ็ดไหมครับ
ได้
อืม
เอากะมานี่ล่ะมาขายของขายอีหยังตลาดนอกตลาดนัดมันละตลาดลุงพลนี่ล่ะ
บรรยากาศน่านอน
ป้าแตนนี่ล่ะ
อืม
เนี่ยขายผสมยวนบ้านลุงพล
ส้มตำครับ
อืม บ้านกกอก
ไม่ได้แนวใครเลยนะ
กินคำใหญ่ๆ
กับเสาร์อาทิตย์หลายวันธรรมดาก็ได้ขายอยู่ทำบ้านเฮามันก็
โอ้คำใหญ่ไม่ได้เลยครับเผ็ด
อืม
มันก็ดี
นะลองดู
ไม่เสี่ยวเราโลภแล้วเราก็ได้
เผ็ดไหมพี่โจ
ไม่เผ็ด
ว้าย
ไม่เผ็ดเดี๋ยวผมตัดพริก
มันก็บ่ทันได้มันมันทันได้มันบ่ผ่าน
อืม
เออก็ดีกัน
นี่ก็อยากทำเหมือนฉันเนี่ยแกเอาแกเอาผ้าพันคอมาทำเหมือนฉันแกอยากทำเหมือนฉันเนี่ย <laughs> เจ้าเก้าเจ้าเก้า
มันร้อนครับ
อืม
หมอเฮ็ดไข่นี่ก็มีได้แม่อยู่บ้านเฮามีบ่
จับเนาะ
นะที่ทำไลฟ์สดเนี่ยลงไปเมื่อกี้เนี่ยพาลงไป
อืมอืม
แนะนำ
ค่ะ
ไปพาไปชมหน่อยครับ
จะเป็นที่ปล่อยปลาปล่อยปูเอาแว่นตาเจ้านำนี่แว่นตา
อย่าลืมแว่นนะพี่
อืม
จะพามาดูแล้วจะรู้ว่าว้าสวย
ไป
ปล่อยปูปล่อยปลาปล่อยหอย
so beautiful
ไอ้ไอ้มาแม่เจ้าไปบอกยังอยู่นั่น
ได้นะคะ
มีสะพานตรงนี้ด้วย
ไปทางนี้แล้ว
มา ค่า
เดินระวังนะคะ
อ้าว
เดินระวังอย่ามาคุบหนูนะอย่ามาคุบหนูตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยี่สิบบาทกัน
เนี่ยนะคะเพิ่งทำเมื่อวานนี้นะคะสะพานสะพานแห่งรักค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ ระวังขามัน
สะพานแห่งรัก
สะพานแห่งรักใครมาต้องได้ลงตรงนี้นะคะเพราะว่าเป็นไอเดียทำกันค่ะ
อืม นี่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่บ้านกกอก
ใช่เดินลงมาตรงนี้แหละ
พามาชมเลย <coughs> กิน
ถ้าได้มาแล้วก็จะธรรมชาติ
กินส้มตำเสร็จแล้วก็พามาเดินธรรมชาติ
ค่ะ
ดูสะพานอย่างนี้นะเขาเรียกว่าบันไดลิงไหม
ค่ะ บันไดลิงเหรอ
บันไดลิง
ไปแล้วลูก บอปฏิภาคขามเอาไอ้ไปนั่งเราจะต่อยเขาเจ้าเบิ้งสักวัน เออเร็วๆ แล้วก็เดินข้ามมานะคะ
อ๋อ นี่นี่สะพานคุณเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ถ้ากดคนสูงอายุข้ามไม่ได้นะเนี่ย
เอาเขากำลังจะทำต่อไปอีกอยู่
เหรออ่าไปไปข้าม
ใช่
เอาว่าว่าให้เขาเจ้าปล่อย
ไอ้ใจจะตกเด้อ
ปล่อยปูปล่อยปลาครับ
สะพานข้ามคลอง
นี่ต้องเฮ็ดใหม่ให้เจ้าขาม
เอากระเจ้าก็เดไปให้เล่าให้เล่าจับ
เอาไปงี้เลยเหรอ
เดไป
อุ้ย
เดไปให้เล่าจับน่ะเออ
อ่ะ
จับงี้เหรอ
เล่าจับแล้วก็ไตมาไตมาแล้วก็เด
จ้าแล้วก็ไต่มา
รอลิงไต่ราวเคยเห็นแต่
ต่อ
โอ้ยเมื่อกี้ผู้หญิงก็ยังข้ามมาได้เลยตัวเองเป็นผู้ชาย
รอลิงไต่ราว เออไปไปไป
เออจับไม่คือเก่าครับ
พูดไปยังไงเนาะคุณวะ
เออหม้อหันก็จับตัวนี้
อัน ของเจ้ากันมายัง
ไอ้โกโก้ไลท์มาเร็วๆ
ผมไม่เป็นไรครับผมปลอดภัย
โกโก้ไลท์เร็ว
ไลฟ์สดตกตก ตกก็ไม่แม่
เหนียวครับผมเหนียวเหนียวเหนียว
ตก
ตกลงนะแม่
แล้วมันบดตกนะ
ตกเปียกมวนยอด
ไม้จับไม้นั่นเดินมา
เอาละแม่จับละแม่ไม่นะ
นี่เนาะครับ
เออ
โอ้โหสุดยอด
ริมทานริมทาน
มาข้ามมาให้
ลุ้นในโต๊ะอีก
ไป
ได้นะ
ครับโอ้ย
ไปดู
เนี่ยจะเป็นธรรมชาติ แล้วถ้าไปเห็นจะมีแอนแอนวิวสวย
เออ
ตรงนี้ก็เขาทำถนนให้เดินนะคะ
ครับ
ทำถนนให้เดินถ้าปล่อยปูปล่อยหอยปล่อยอะไรตรงนั้นแล้ว
อืม
ปล่อยทุกปล่อยโศกตรงนั้นแล้วก็เดินมา
เอาแล้วเขามีขายแล้วปล่อยปูไปมา
มีค่ะ
มีขายด้วย
ก็มีมีคนลงมาปล่อย
อืม
แล้วก็เดินมาก็จะเจอวิวที่สวยแอนแอนเถียงนาแล้วก็วิว
เถียงนา โอ้ ว้าว so beautiful
สุดยอดเลยค่ะ
so beautiful
ใช่แล้วก็มานั่งกินข้าวตรงนี้ได้แต่อย่าทำสกปรกนะคะ
อันนี้เขาเรียกเถียง เถียงนานะเถียงนา
ใช่
ผมมานั่งกินข้าวได้ด้วย
ใช่มานั่งกินตรงนี้ชมวิวตรงนี้มานอนเล่นได้ เจ้าของก็ให้ทำให้นอนได้แต่อย่าให้สกปรก
อืม โอ้นอนได้แต่ยังให้สกปรกเนาะ
นอนชมวิวนี่เห็นไหมคะวิวนี่เห็นบ่บัดนี้
กลางคืนก็มานอนได้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าชมวิวครับนี่
แม่นไอแอดโจด้วยไปจูแต่คือบ่มานอนนี่เห็นชมวิวอยู่นี่
เออเดี๋ยวมานอนกับเพื่อนตรงนี้แหละ
ใช่ชวนเพื่อนมานอนเนี่ยมัน
แล้วไม่มีไฟ
เอา อุ้ยไฟไหนแต่หนูนอนไม่มีไฟเลย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีไฟสนามอยู่
ใช่ แล้ววิวจะสวยมากตรงเนี้ย ไอมีคนเขาไลฟ์สดมาคนนึง
ครับ
เขามาตรงนี้แล้วก็เดินไปที่สะพานตรงนู้นเขาก็ไลฟ์ตรงนี้เขาบอกอุ้ยเขาอยากมานอนตรงนี้
ตอนเช้าน่าเป็นทะเลหมอกตรงนี้
ใช่ใช่สวยมากเลยเหมือนเจ้าหูจักหมองแรงมันแล้ว
เออ
พี่ก็เดินลงมาพี่ก็เดินลงมาเพราะพวกหนูทำสะพานตรงเนี้ย
ขอบคุณนะที่ทอดสะพานให้ทอดสะพานให้พวกเราคุณเป็นคนที่ชอบทอดสะพานนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ <laughs> ไอโจกระได
<laughs> เออ
ได้เห็นไหมวิวสวย
วิวสวย
แล้วถ้าถ้าแบบว่ามีอารมณ์ที่แบบ กำลังแบบอินนะคะ ก็ดูไปเลยค่ะ เอาเก้าอี้มานั่งนะคะค่ำๆหน่อยเดี๋ยวพี่โจมาเด้อเจ้าเด้อ
มีอะไรกินฮะ
เย็นๆหน่อยพี่ก็มานั่งแล้วก็พี่ก็ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยระบายอารมณ์ไปเด้อความ
อืมนึกว่าจะมีอะไรมากินที่นี่เนื้อย่างเนื้อย่างนั่งกินทำตรงนี้เอาไหม
ปิ้งไก่อะ
ทำได้
ปิ้งไก่วันนี้คุณคุณนอนนี่เปล่า
เอาพี่โจทำดิ เอาหนูนอนนี่ทุกวันนี่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะจัดไว้วันนี้จัดไหม
พี่โจน่ะนอนบุญหนูเห็นอยู่
ครับผม
เนี่ย
ให้สิไปอยู่ใกล้เพิ่นอยู่นั่นนั่นพักกันนั่งกินอีหยังกันบุนี่
บ่รับบ่นอนบ่
เกรงใจเนาะนั่งสูอีหยังกันบุนี่
<laughs> เฮ้ยนั่งโสกันแล้ว
เออคุยกันเรื่องย่านผีบอย่านผีบอ เนี่ยพี่โจตรงนี้วิวสวย
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ก็แฟนหนูจักตอก
เอาเอาไปทำอะไร
เพื่อเกี่ยวข้าวไปมัด มัดข้าว
อ้าว อันนี้เขาจะนี่หน้าใครเนี่ย
สวยๆมีที่นอนยูทูบเบอร์ด้วยครับผมนี่ครับผมที่นอนยูทูบเบอร์ครับผม
เอา นาไอ้นานานาเขาเรียก หนูจำชื่อไม่ได้เจ้าของเขามาอยู่แต่เจ้าของเขาใจดีเขาบอกว่านั่งเลยเ
ที่นอนยูทูบเบอร์ครับไม่มีเต็นท์ก็คือ
อืม
พราะแฟนหนูชอบมานั่งตรงนี้
กางนอนได้เลยครับ
โอ
กลาง
้
กางอยู่ข้างบนหรือว่า
วัน เขาจะมานั่งทำจักตอกหรือนอนเวน
กางอยู่ข้างล่างก็ได้
เอาแล้วนี่มันใกล้จะเกี่ยวได้แล้วนี่นั่นน่ะ
ข้างล่างตรงนี้จะมีหมอก
ใช่นี่
เหลืองๆแล้วน่ะ
ไม่มีใครรู้นะพี่โจ
จริงเหรอ
พวกหนูน่ะนั่งคุยกันพวกหนูเลยว่า
อืม
ถ้าเราทำสะพานลงมา
อ่า
แล้วเขามาเห็นธรรมชาติเขาจะอยากมาที่ร้านเราเราก็จะได้ขายของ
ใช่ ใช่ ถูกต้องไอเดียดีมากโอ้ยไอเดียดีมาก แล้วก็เป็นคนทอดสะพานด้วยทำสะพานให้เราด้วย
ใช่ ใช่ทอดสะพาน
โอ้โห
แล้วก็จะมีการซื้อหอยซื้อปูซื้อปลามาให้ปล่อย
อ่าต่อยอดได้อีก
ปล่อยเสร็จเดินข้ามมา
มาชมบรรยากาศ
มาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวหนูเจ้าเก้าอี้มานั่งให้นะคะ จะมานั่งระบายลมตรงนี้กันนะ
เออช่วงเช้านะเย็นๆ
ชมวิว
นี่ทะเลหมอกอยู่ตรงนี้จริงๆ
เช้ากับเย็น
ทะเลหมอกลงนี้เนี่ย
ใช่แต่ตอนเช้าจะสวยมาก
อ่าก็
ตอนเย็นก็สวยเหมือนกันเหมาะสำหรับที่ใครมาแล้วนะคะก็มาชมวิวตอน
ผมอยู่
อ
น้องก้าวบ้านอยู่ไหนล่ะ
เย็น เนี่ยค่ะแล้วก็มาทาน
ืม
บ้านอยู่สกลนครครับผม
ข้าวใครจะมาพักแรมหรือนอนพัก
ไกลกว่า
อือฮึ
ก็ทำได้นี่พี่โจเจ้ามาตอนเย็นนี่
ลุงตูมตามนะครับบ้านผม
ได้
มานอนค่ำๆนี่มานี่
บ้านผมอยู่ประมาณเจ็ดสิบกิโลครับ
ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ก็พาพี่เขามานอน
โอ้น่านอนน่านอน
มีคนบอกหนูมานอนอยู่หนูไม่กล้านอน
เดี๋ยวพาก้าวมามานอนด้วยตรงนี้
ค่ะผู้ชายน่ะนอนได้หนูน่ะสวย
แล้วก็พาพี่ชันชัยมานอนด้วย
ค่ะ
โอเคไหม
ใช่
โอเคครับ
แกนี่ไม่ค่อยสู้อะไรเลยนะไอแอดมินเนี่ย
ใช่ ไม่
ผมนอนไม่ค่อยได้ครับพอดีผมต้องได้
ค่ะ
ไปกลับไปกลับครับ
โอ้ไปกลับแล้วคะที่ที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์นั่น
เดี๋ยวผมต้อง
เป็นห่วงเมีย
บอก
แต่ผมต้องเอ้ยมีอะไร
นะคะ
เมียไม่มี
อีกแล้ว
เมียไม่มีถ้าเมียมีแล้วก็จะไม่ดัง
<laughs> เออใช่
<laughs> แต่ว่าหนูต้องปิดปิดแล้วหนูไม่มีผัว
<laughs>
<laughs>
แต่มีลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะลูก
กี่คนแล้ว
ไม่ครับที่บ้านผมเลี้ยง
สอง
สองคน
จ้ะ
สัตว์เยอะครับก็เลยต้อง
อ๋อ
ฮะ
ได้กลับไปให้อาหาร
พี่โจเดี๋ยวพี่โจก็มานอนฝันดีเนี่ยฝันเอาหวยตรงนี้แหละพี่โจก็ชวนเขามานั่งเปลี่ยนบรรยากาศเด้อ
เขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เจ๊ ไหนดูข้างบนหน่อย
เพื่อนเพื่อนพี่โจน่ะขึ้นมาเปลี่ยน
จ้าขอบคุณ
โอ้ด้านบนจะเป็นอย่างนี้
บรรยากาศตรงนี้ ใช่
อ๋อ ด้านบน
กางเต็นท์กางอะไรนอนกัน
ลุงบ้านลุงพลตรงนั้นนะนานสังกะสีนั่นน่ะ
น้องเก้าให้เรียบร้อย
ค่ะ
ไม่ใช่สังกะสีหลังคานะด้านบ้านลุงพลตรงนั้น
จ้า
วิวสวยไหม
ยี่สิบเก้าเองครับ
วิวสวยครับ
วิวสวยครับ
ใช่วิวสวย
Thank you so much
แต่มันมันเหมือนมันเหมือนมีแบบว่ามันเหมือนเดินมาแล้วก็แบบเป็นเหมือนอะไรที่แบบต้องเจออะไรที่เซอร์ไพรส์เนอกคู่รักอะไรที่แบบว่าโอ้โหมาถึง
กับ ใช่ใช่
ผมว่าถ้าเกิด
ตรงนี้แล้วมันเห็นฟุบเลย
วัยรุ่นรู้
เป็นจุดเช็คอินตรงนี้นะ
จุดนี้มันจะ
ใช่
วัยรุ่นจะเยอะนะครับ
พวกหนูเลยคิดทำสะพานกันเมื่อวานเนี่ยไปหาไม้เนี่ยพี่เด้อไปขนไม้กันเป็นรถมาเนี่ย
จริงเหรอ
มาตีสะพานก่อนพี่จะได้เดินลงมาเนี่ยมันไม่ใช่
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
เออ
นี่ฮะ
ทำสะพาน
ได้ชมวิวสวย อันนี้เขาเรียกเขาอะไรนะเขาหลวง
เขาหลวงมีสาม
ภูหลวงครับ
ภูหลวง
เขามี
มีอะไรบ้าง
โอ้ยหนูจำไม่ได้ค่ะหนู
ภูหลวงก็
อะไรอะไรอะไร
ฝั่งนี้
อะไรเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียมีมีอันนึง
ต้องไปโจทย์ค่ะมันสามชื่อหนูจำไม่ได้หนูจำได้แต่ว่ามีภูหลวงอยู่
ภูผาแอกตรงนั้นนู้น
อ่าภูผาเอกภูหลวงอะไรอันนี้อีหยังแบบนี้
ภูหลวงแล้วก็ภูเฮียอะไรไม่รู้ของนั้นนะ
อ่านั่นแหละถ้าพี่ก็ไปหาหนูจำไม่ได้
อืมครับ
ค่ะ
โอเควิวสวยๆปรับนี่นะครับอ่า
สามภูเขา ก็เคยเฝ้าเป็นเลย
มาดูสะพานนะฮะ
สะพาน
เฮ้ยเขาเรียกเขื่อนเหรอ
ใช่เขื่อนถ้าน้ำมาเยอะๆนะ
วูทุ่งนาทุ่งนาทุ่งนานี่บรรยากาศทุ่งนานี่กำลังข้าวกำลังออกรวง
ค่ะฟ้าคืองามแต่เห็นเขาด้วยเนาะ
ข้าวกำลังออกรวง
ค่ะ
นี่นะ
สวยมาก
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขื่อนมันเดินได้ไหมตรงเนี้ยไม่ได้เนี่ย
เดินได้เนี่ยพี่ผู้หญิงก็เดินข้ามไปถึงตรงนู้นแล้วก็ไปยืนดูเหนียงมะละกอของลุงพลน่ะ
เมื่อ สวนมะละกอลุงพล
แล้วแกก็ว่าเนี่ยลุงพลขยันปลูกไผ่ด้วยมีกอไผ่มีมะละกอ
อืม
ก็จะเป็นลมเลย
นี่เป็นเป็นเขาเรียกฝายน้ำล้นใช่ไหม
ใช่ถ้าน้ำมันเยอะๆตรงเนี้ย
ถ้าช่วงน้ำป่าไหลจะเป็นฝายน้ำล้น
ใช่น้ำไหมคะ แม่ตะเคียนก็ไหลมาตรงคลองนี้
อ๋อแม่ตะเคียนก็ไหลมาตามคลองนี้
ใช่ลุงพลก็เอาขึ้น
พอเจออยู่จุดนี้ลุงพลก็เลยลากขึ้นไปโน้น
พี่โจก็เดินไปดูมะละกอลุงพลสวยๆเนี่ยเห็นไหมนี่ปลาขอนนะลุง
อ๋อปลูกมะละกอไปด้วยพี่ปลาขอนด้วยเหรอ
นั่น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 นี่นะ
ไหน
ข้างล่างน่ะ เห็นคนก็วิ่งแล้ว
อืม ปลาขอนปลาขอน นี่บ้านลุงพลอยู่นี้นะครับบ้านลุงพลอยู่จุดนี้
อ่าแล้วก็เป็นมะละกอสวย
แล้วก็สวนโอ้มะละกอแกดกจริงดูดิ
ยาว
โอ้โห
ใช่
ดกมาก
แกปลูกกอไผ่ไม่รู้นี่แหละ
บรรยากาศสวยงามนะครับที่เขื่อนหลังบ้านลุงพลนะวิวสวยๆนะ ตรงนี้นะนี่
ตรงนี้เลยให้สวยค่ะแต่ยางมันจังสวยงาม พวกหนูคุยกันอยู่ได้ว่าจะเอาดอกไม้มาแล้วก็จะทำที่นั่งให้นั่งกันได้พวกหนูคุยกันอยู่
ทำเลยทำเลยเพราะว่าเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะว่าจะพวกหนูก็ไอมาถางเนี่ยพวกหนูเป็นคนพากันถางหญ้านะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่พี่พี่ว่าพี่โจเดินมาไม่ได้หรอกถ้าไปถางกันน่ะ
อ๋อใช่ใช่
โอ้
สุดยอดเลยวิวสวย
พอมองแล้วว่าวิวสวย
วิวงามคัก
อันนี้เหรอคะเป็นหญ้าค่ะ
วิวงามๆเลยนะครับ
วิวงามๆค่ะสวยๆมาชมวิว
บรรยากาศ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนี่ครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับเป็นเขื่อนแล้วก็เป็นจุดชมวิวภูเขานะฮะ
ใช่
ขอบคุณคร
สวยัจริงๆเนาะสามภูเขาเลย
บ